สโมสรไลออนชลบุรีวชิรปราการมอบแว่นตาสำหรับผู้สูงอายุ หนึ่งพัน อัน พร้อมเครื่องดื่มอิชิตัน ห้าสิบ ลังให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดพังงา เพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดพังงานางทัศนาเทพีรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัด พร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดพังงา ร่วมกันรับมอบแว่นตาสำหรับผู้สูงอายุจำนวน หนึ่งพัน อัน และเครื่องดื่มจำนวน ห้าสิบ ลังจากสโมสรไลออนชลบุรีวชิรปราการ โดยมีคุณอาพรเฉลียวเกรียงไกรรองเลขาธิการไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ สี่ และคุณทันทิตาภาสกรนทีพร้อมคณะเป็นผู้มอบให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดพังงานำไปแจกจ่ายให้กับผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพังงากล่าวว่ารู้สึกขอบคุณที่ทางสโมสรไลออนให้ความสำคัญกับการดูแลผู้มีปัญหาทางสายตาและจากการลงพื้นที่เมื่อจังหวัดออกหน่วยเคลื่อนที่ประจำเดือนพบว่าสิ่งที่ชาวบ้านยังขาดแคลนคือแว่นตาโดยเฉพาะผู้สูงอายุและผู้มีปัญหาทางสายตาซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดพังงาจะมีการแจกจ่ายไปยังผู้มีปัญหาทางสายตาตามวัตถุประสงค์ของผู้มอบต่อไป